เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้มาสู่กับไลน์เกตลิดหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับผมวันนี้ก็มีอีเวนต์นะครับผมที่ถือว่ากลับมาที่เรียบร้อยนะผมแล้วก็มี part ใหม่นะผมซึ่ง part นี้จะเป็นรู้สึกจะมี victory ล้มละลาย แล้วก็มีการป้องกันเข้ามาแทรกด้วยเช่นกันนะผมก็คือบอกเลยว่า ก็ถือว่าสุดอยู่เหมือนกันนะครับผมโอเคก็เริ่มแรกนะผมอันนี้น่าจะเป็นจี้สายป้องกันนะผมยานรบไทเทเนียมอวกาศก็คือจะมีความสามารถเป็นโดรนเลือกทอยหน้าหลังแล้วก็ 80% ป้องกัน skill บังคับย้ายนะครับส่วนลูกบอลแฮมสเตอร์ซูเปอร์การ์ดผมสร้างโลกติดตั้งด่านตรวจและก็ เมื่อตก landmark ก่อสร้างโดยตรงนะผม 50% เปิดโอลิมปิกนะครับผมในพื้นที่เลือก มันไม่ได้บอกว่าดึงระหว่าง4ช่องนะครับผมโอเคก่อนอื่นเลยก็ไอจี้เนี้ย ถามว่าดีไหมมันจะดีก็ต่อเมื่อสามารถเลือกย้ายได้นะครับผมแต่นี่มันไม่สามารถเลือกย้ายได้ฉะนั้นจี้ชิ้นนี้ใครที่ คิดจะเล่นก็ มองข้ามนะครับผมแนะนำว่าอย่าไปทำนะครับผมแนะนำว่าอย่าทำเด็ดขาดนะผมถึงแม้จะมี skill ป้องกันก็จริงเถอะนะแต่ว่าแนะนำว่าอย่าเลยดีกว่านะผมเพราะว่ามันเลือกหน้าหลังทอยเนาะมันไม่สามารถเลือกพื้นที่ระยะที่ทอยได้นะครับส่วนอันนี้ลูกบอลแฮมสเตอร์ซูเปอร์อวกาศอันนี้แนะนำว่าทำไว้หน่อยก็ดีนะครับผมเห็นว่ามันเอามาได้ใช้ประโยชน์ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับโอเคส่วนวิธีการหาจะใช้หลักการเดียวกันนะครับผมใช้หลักการเดียวกันแบบทุกอย่างเลยนะครับผมให้คุณนะครับผมสะสมดวงอาทิตย์โลกแล้วก็อันนี้อะไรไม่รู้เนาะวงโคจรดวงจันทร์นะผมอย่างละ2อันเพื่อแลกเป็นหลุมมิติสะสม5ชิ้นเพื่อแลกเป็นตั๋วสุ่มจี้คราสุพิษสะสม6ชิ้นเพื่อเป็น top S นะครับผมก็จะมีดังก็จะมีประมาณคร่าวๆนะครับผมแล้วก็มีการที่ถือว่าแลกไอเป็นเวอร์ชัน dark นะผม ถ้าจำไม่ผิดมันน่าจะมีแลกเป็นเวอร์ชัน dark เนาะหรือว่ามันไม่มีอ่ะน่าจะเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะผมนี่ของโบนัสอัปเกรด dark นี่ผมใช้หลุมดำนะผม3ชิ้นโอเค ส่วนอันนี้ก็ ถ้าเกิดได้น้ำยาไอ้ dark ลูกรังมาครับผมก็สามารถได้ buff ลูกอมดาว 1,000 ลูกอมดาวแล้วผม login ครบ3วันนะครับส่วนอันนี้ก็ต้องใช้ด้วยเหมือนกันนะครับผมแนะนำว่าไม่ต้องเป็นของที่ต้องอัพอีกแล้วส่วนจี้สายป้องกันก็จะมี ก็น่าจะประมาณมีเพียงเท่านี้แหละนะครับผมโอเคก็ดูรวมๆแล้วบอกเลยว่า ถามว่า มีเว้นไหนที่น่าทำไหมมันก็มีอยู่นะครับผมมีอยู่แต่ส่วนตัวแล้วผมเลือกเป็น ส่วนตัวนะผมเลือกเป็นหมวกอีเนี่ยครับผม หมวกลอยฟ้า ผมเลือกเป็นหมวกลอยฟ้านะครับผมอยู่ไหนวะน่าจะเป็นจี้สายป้องกันมั้งเดี๋ยวผมดูนะหรือว่าลมละลายลมละลายนะผมนี่ครับผมเลือกเป็น หมวกเกาะลอยฟ้าต้นซากุระนะครับผมมันได้ใช้แน่นอนนะครับผมอนาคตข้างหน้าบอกเลยว่ามีสิทธิ์ได้ใช้นะครับโอเคซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ได้ฝากกดติดตามให้กันนะผมก็ ใกล้จะถึงแล้วเอาให้ถึงเลยก็ยิ่งดีนะครับโอเคซึ่งไปก่อนละสวัสดีครับบ๊ายบาย